สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเมนบอร์ดกันนะครับ ไม่ใช่บอร์ดนี้นะครับ บอร์ดนี้เป็นบอร์ดจ่ายไฟนะครับ ส่วนเมนบอร์ดคือตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาซ่อมตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นทีวีของโตชิบานะครับ ถ้าเพื่อนๆยังจำได้อยู่นะครับ ตัวนี้ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ก็เทคนิควิธีการหาตัวช็อตใน t-con นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ เจ้าของเขาส่งมาส่งกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ บอกว่าใช้ไม่ได้ ก็ติดต่อกับผมอยู่พูดคุยกันอยู่นะครับ แล้วก็ไปซื้อตัวใหม่มานะครับ ไปซื้อตัวใหม่มาแล้วก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ เหตุผลที่ใช้ไม่ได้ก็เพราะว่าตัวเมนบอร์ดเองเนี่ยมันมีปัญหานะครับ เมนบอร์ดตัวนี้นะ หลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานก็คือว่าในเบื้องต้นเนี่ย เมื่อเราจ่ายไฟเข้ามาที่ชุด power supply นะครับ ชุดแผงนี้นะครับ แผงนี้เขาก็จะส่งคำสั่งออกมา standby นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ standby ห้าโวลต์นะครับ ห้าโวลต์หรือ สามจุดห้า โวลต์ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อสั่ง standby เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะรอรับคำสั่งนะครับ จากนั้นเราก็กดเปิดรีโมทนะครับ กดรีโมทเปิดเครื่อง พอเปิดเครื่องเสร็จเนี่ย ตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะ ตัว เอ็ม ซี ยู เนี่ย ก็จะสั่งกลับมา กลับมาให้ตัวนี้ทำงานโดยสมบูรณ์นะครับ เมื่อตัวนี้ทำงานโดยสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาก็จะส่งไฟ สิบสอง โวลต์กลับมานะครับ กลับมาที่บอร์ดนี้นะครับ เมื่อส่งไฟ สิบสอง โวลต์กลับมาที่บอร์ดนี้ บอร์ดนี้รับรู้ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะส่งต่อไปที่ t-con ก็คือตัวนี้ ตัวที่เรา กำลังที่ที่เราซ่อมไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ตัว t-con ตัวนี้ครับ t-con ตัวนี้ก็จะได้รับไฟที่ สิบสอง โวลต์ ไอสายสีแดงที่ผมต่อ แอล อี ดี ตรงนี้ไว้นะครับ ได้รับไฟ สิบสอง โวลต์เต็มๆนะครับ สิบเอ็ด อย่างน้อย สิบเอ็ด สิบเอ็ด โวลต์ ถึง สิบสอง โวลต์เลยนะครับ t-con ตัวนี้ก็จะทำงานไปนะครับ ก็จะผลิตผลิตไฟผลิตอะไรไปนะครับ ขึ้นจอไปนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่า ตัวเมนบอร์ดเนี่ยเกิดปัญหานะครับ ไม่สามารถที่จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ออกมานี้ได้นะครับ ก็ทำให้ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ แต่ถามว่า ตัวตัวเมนบอร์ดนี่เสียเพราะอะไร เสียเพราะไอ้ t-con t-con เนี่ย C ช็อตก่อน พอ C ช็อตเสร็จก็เลยทำให้บอร์ดตัวนี้เสียนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามามาลองดูกันครับ โอเคครับ มาทดสอบกันดูนะ อันดับแรกผมก็จะเปิดไฟเข้านะครับ อ่า เปิดไฟนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดเรียบร้อยนะครับ เปิดเสร็จตอนนี้ แอล อี ดี เขาก็ติดติดทำงานขึ้นมานะครับ อันนี้เขียวนะ อันนี้เขียว ก็แสดงว่าไฟ อันนี้ แอล อี ดี สิบสอง โวลต์ครับ สิบสอง โวลต์นี่ส่งไฟมาเลี้ยงที่ที่ t-con เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราจะสามารถ on off ได้นะครับ พอ off เสร็จนะครับ อันนี้คือหลักการหลักการของเขาเลยนะครับ พอเราเปิดไฟปั๊บทุกอย่างปั๊บเนี่ย ติด standby นะครับ อันนี้คือติด standby พอติด standby t-con ก็จะไม่มีไฟนะครับ ก็จะมีมีชุดอะไรทำงานนะครับ แต่ตัวเมนบอร์ดเนี่ยเขาจะได้รับไฟอยู่เป็นไฟ standby ห้า โวลต์นะครับ เมื่อเราเปิด power on นะครับ เปิด power on ที่รีโมทนะครับ เปิดนะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ เปิดเสร็จ t-con ก็จะได้รับไฟนะครับ เขาก็จะส่งไฟเลี้ยงที่ t-con ไปนะครับ แต่ปัญหาก็คือตัว t-con เนี่ย มันไม่ได้รับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ตรงนี้มิเตอร์นะครับ อ่า ผมจับ ground ตรงนี้นะ แล้วก็ขั้วบวกของตรงนี้เลยนะครับ ขั้วบวกนะครับ t-con ได้รับไฟอยู่ที่ประมาณ แปด โวลต์นะครับ ตรงนี้จะมีไฟทั้งหมดประมาณสัก สอง แอมป์เข้ามา เพราะฉะนั้นเวลาเจ้าของเขาเอากลับไปใช้นี่ ไฟก็เลยหาย แล้วก็ดึงดึงไอ้สาย แอล วี ดี เอส นี่ออก พอดึงออกเสร็จไฟ สิบสอง โวลต์มันก็มานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะดึงออกนะ เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนนะครับ พอดึงสายออกนะครับ พอดึงสายออก ก็ไฟเขาจะส่งมาเลี้ยงชุดตรงนี้นะครับ ชุดตรงนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไล่อีกทีหนึ่งนะ ลงใกล้ๆนะครับ ไฟเขาจะส่งมาเลี้ยงที่จุดแถวนี้นะครับ ผมเปิดสวิตช์นะครับ เปิดเลยนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในสภาวะของ power on นะครับ พอเปิดปั๊บเขาก็ติดเลย เขาจะส่งมาตรงนี้ครับ นี่ครับ ส่งนี้เข้ามา สิบสอง โวลต์ครับ ส่งออกขึ้นไปที่ t-con เมื่อกี้นะครับ สิบสอง โวลต์ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราต่อโหลด ถ้าต่อโหลดปั๊บ มันก็จะตกลงไปนะครับ ไม่จ่ายไม่ สิบสอง โวลต์เต็มนะครับ อันนี้ก็คือ สิบเอ็ดจุดเก้า ก็คือ สิบสอง โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาหาสาเหตุว่าตัวเมนบอร์ดเกิดอะไรขึ้นนะครับ มี ไอ ซี เล็กๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มี ไอ ซี เล็กอยู่ตัวหนึ่งคือตัวนี้ มันแตกหักนะครับ ก็คือมันไหม้นั่นเอง อ่า ไอ ซี ตัวนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็น MOSFET นะครับ เป็น ไอ ซี MOSFET ก็คือทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ เมื่อมีคำสั่งจาก เอ็ม ซี ยู มาเนี่ย ไอ ซี ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะทำงานนะครับ ขาข้างหนึ่งเนี่ยเขาจะรับไฟ สิบสอง โวลต์ไว้ ส่วนขา gate เนี่ยเขาก็จะรับคำสั่งมาจาก เอ็ม ซี ยู นะครับ พอสั่งปั๊บเขาก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาเขียนวงจรกันดูนะครับ เรามาต่อกันในส่วนของวงจรนะครับ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ อ่า เป็นวงจรคร่าวๆนะครับ ที่อธิบายหลักการทำงานในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ ที่จะจ่ายไปเลี้ยงที่ t-con นะครับ อ่า ถ้าเราสังเกตเห็นส่วนนี้นะครับ สิบสอง โวลต์นะ สิบสอง โวลต์นี่จะจ่ายมาจาก มาจาก อ่า พี เอส ยู นะครับ พี เอส ยู คือ power supply นะครับ จากภาคจ่ายไฟนะครับ อ่า ภาคจ่ายไฟนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็คือไฟที่จ่ายไป t-con นะครับ t-con นะ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมี ไอ ซี อยู่สองตัวนะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ไอ ซี หนึ่งนะ อันนี้คือ ไอ ซี สอง ซึ่งในบอร์ดของเรานี่จะมี ไอ ซี อยู่แค่ตัวเดียว แล้วก็เป็น ไอ ซี แค่หกขา แต่ตัวนี้เป็น ไอ ซี สองตัว มันมีทั้งหมดแปดขา ก็คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้มันเบิ้ล ไอ ซี มาอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง อ่า โดยหลักการนะครับ ไอ ซี ตัวนี้ก็คือ MOSFET นะครับ ส่วนวงจรข้างในเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ นี่คือขาซอส นี่คือขา drain นะครับ นี่คือขา gate นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นขา gate นะครับ ขาสี่นี่เป็นขา gate ขาหนึ่งถึงขาสอง ขาสามเนี่ยเป็นขาซอสนะครับ เพราะฉะนั้นไฟ สิบสอง โวลต์ที่เข้ามาเนี่ย ก็จะส่วนหนึ่งก็จะไหลมาที่ตัวขาขาซอสก่อนนะครับ ขาซอสนะ แต่ว่าเขายังจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าถ้ามีคำสั่งมาจาก เอ็ม ซี ยู นะครับ ตรงนี้เป็น เอ็ม ซี ยู นะ เป็น ไอ ซี เอ็ม ซี ยู ที่จะสั่งเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เขาเขียนว่าเป็น power lcd นะครับ ก็คือคำสั่งเปิดนั่นเอง สังเกตนะครับ ถ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ได้รับ ได้รับ bias เข้ามานะครับ ก็คือมีไฟเข้ามา ไฟประมาณสมมุติ ห้า โวลต์นะครับ บวก ห้า โวลต์ ไฟ สิบสอง โวลต์ส่วนหนึ่งนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะ เขาก็จะไหลสองทางนะครับ ทางที่หนึ่งไหลมาด้านนี้นะครับ ทางหลักนะ ขาซอสนะครับ ทางที่สองนะครับ ไหลผ่านมาที่ อาร์ สิบ เค เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า อ่า จะมีตัวต้านทาน สิบ เค นะครับ ที่ต่อไว้ แต่เส้นที่วิ่งเข้าที่ขาซอสไม่มีความต้านทานอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไฟเต็มๆตรงนี้ ก็พูดง่ายๆว่าไฟเกือบ อ่า ไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟจะเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิ่งเข้ามาตรงนี้เต็มๆเลยนะครับ มารอที่ขาซอสตรงนี้ ส่วนตรงนี้ทำไมเขาต้องมี อาร์ สิบ เค คร่อมไว้นะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ลักษณะนะครับ MOSFET ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็น P channel นะครับ เป็นชนิด P channel P channel เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ขา gate ขา gate คือขานี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ขา gate เนี่ยมันมีความต่างศักย์นะครับ มันมีความต่างศักย์คือมีโวลต์ที่ต่ำกว่าขาซอส มีโวลต์ที่ต่ำกว่าขาซอสนะครับ อ่า เมื่อไหร่ที่โวลต์มันต่ำนะครับ เมื่อไหร่ที่โวลต์มันต่ำ กระแสไฟฟ้าเนี่ยทั้งแรงดันทั้งไฟฟ้าเนี่ย อ่า ก็จะไหลจากขาซอสไปขา drain ได้ ไหลผ่านไปขา drain ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีทรานซิสเตอร์ตัวนี้มา เมื่อทรานซิสเตอร์ตัวนี้ on นะครับ on ปั๊บทำหน้าที่เป็นสวิตช์ ไฟส่วนหนึ่งนะครับ ไฟส่วนหนึ่ง ก็คือไม่เยอะหรอกนะครับ ผ่านมันผ่าน อาร์ สิบ เค นะครับ มันผ่านได้ไม่เยอะ มันก็จะดึงกระแสลงนะครับ ดึง ดึงไฟลง ไฟที่ดึงลงก็คือไฟที่ขา gate นี่เองนะครับ ไฟตรงนี้นะ ไฟที่ขา gate มันจะดึงไฟให้ขา gate ลงมา พอไฟขา gate ดึงลงมาได้นะครับ ลงมาได้ สวิตช์ตรงนี้มันก็เปิด ก็เหมือนกับประตูตรงนี้ก็เปิดนะครับ อ่า เดี๋ยวดูอีกแผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นนี้นะครับ อ่า ลองดูนะครับ นี่คือทรานซิสเตอร์นะ ไฟจะไหลเข้ามาหนึ่งส่วนตรงนี้นะครับ สองส่วนมาตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ถ้าเทียบสมมุติผมอาจจะ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ก็แบ่งมาสัก อ่า อีก อันนี้อาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป แต่ดูตามนี้คือมันวิ่งเข้ามาเต็มที่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันก็แบ่งตรงนี้ แบ่งตรงนี้มา แต่ถามว่าถ้าสมมุติทรานซิสเตอร์ตัวนี้ยัง ยังไม่ on อ่า ยังไม่ on ยังไม่ on นะครับ ถ้าเราวัดไฟที่ขา gate ขา gate นี้ก็ต้องได้อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ อ่า ตามหลักการนะครับ มันวิ่งมาตรงนี้ มันวิ่งมาปั๊บ มันก็ผ่านมาตรงนี้ มันก็เข้าตรงนี้ได้ สิบสอง โวลต์ อ่า แล้วก็วิ่งตรงตรงนี้ลงมา อ่า ตรงนี้นะครับ ขา gate นะ ขา gate ได้อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ตรงนี้ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ กับ สิบสอง โวลต์ นะครับ กระแสมันก็ไม่ไหลไปไหน ทรานซิส อ่า MOSFET มันก็ไม่ทำงานนะครับ เมื่อไหร่ที่ ที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานนะครับ ทำงานปั๊บมันเป็นสวิตช์ มันก็รั่ว อ่า พูดง่ายๆ มันก็มี ถ้า ถ้าเปรียบเป็นน้ำแล้วน้ำตรงนี้ก็รั่วลงมาหน่อยนึง อ่า รั่วลงมาครับ พอรั่วลงมาเสร็จกระแสผ่านลงมาตรงนี้ได้ ได้ปริมาณเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ อ่า เราวัดที่ของจริงเนี่ย เราอาจจะวัดได้สักประมาณแปดโวลต์ครับ ตรงนี้เป็น สิบสอง โวลต์ แปด โวลต์กับ สิบสอง โวลต์นะครับ ตรงนี้ แปด โวลต์ ตรงนี้ สิบสอง โวลต์ ขา gate มันต่ำกว่า มันมีความ ต่างศักย์ที่ต่ำกว่าขาซอสนะครับ เพราะฉะนั้นมันต่ำเสร็จแล้วประตูที่กั้นตรงนี้มันก็ไม่มีละ มันก็ไหลผ่านโดยตรงได้เลย อ่า โดยประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาถึงมีทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ทำหน้าที่ อ่า ให้กระแสผ่านได้นะครับ ก็คือถ้า on ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ on ปั๊บ มันก็จะดึงไฟที่ขา gate ลง ground นะครับ ดึงไฟที่ขา gate ลง ground MOSFET ก็ทำงานได้ อ่า อีกวงจรหนึ่งครับ วงจรหนึ่งก็เหมือนกันคล้ายๆกัน อ่า หลักการคล้ายกันนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวขึ้นหน่อยนะครับ ก็มี สิบสอง โวลต์ อ่า มี สิบสอง โวลต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทรานซิสเตอร์ตรงนี้นะครับ สิบสอง โวลต์นี่ก็ไหลเข้าตรงนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ สิบสอง โวลต์ก็ไหลเข้าตรงนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ ไหลออกได้ไหม ยังนะครับ เมื่อไหร่ที่ ที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ทำงานนะครับ ทำงานปั๊บ มันก็ช็อตเลย มันก็เอาไฟ สิบสอง โวลต์ จากที่มันไหลเข้าตรงนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ มันก็ดึงไฟลงมา ดึงมาตรงนี้นะครับ จากที่เคยเข้าอยู่ตรงนี้ มันก็ไหลกลับมาด้านนี้นะครับ อ่า โดยประมาณนี้นะ เข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้รอตรงนี้แล้ว สิบสอง โวลต์ มันก็ดึงลงมาเลยครับ ดึงลงมาเลย ส่วนหนึ่งก็มาด้านนี้นะครับ ก็ตรงนี้ อาร์ ห้าสิบหก เค นะครับ เพราะฉะนั้นไฟ ไฟโดยมากเนี่ย โดยมากก็จะวิ่งมาตรงนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไหลลงมาตรงนี้ นี่ นี่คือหลักการนะครับ นี่หลักการโดยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ ไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับ ไม่คิดอะไรมากนะครับ ถ้าไล่วงจรบางคนอาจจะไล่ไม่ถูกมากนะ ก็ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงาน เมื่อทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานปั๊บ ก็มีไฟไหลจากขาซอสไปขา drain เท่านั้นเองครับ โดยประมาณนี้นะครับ นี่คือหลักการนะ เดี๋ยวเราไปไปวัดไฟกันนะครับ เรามาลองวัดไฟกันดูนะครับ ตอนนี้เปิด power on เรียบร้อยนะครับ จุดนี้นะครับที่จะต่อไปที่ T-con อ่าเราสังเกตดูนะครับมิเตอร์นะครับ ไฟจะออก สิบเก้า สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์นะครับ อันนี้คือไม่ได้ต่อโหลด แต่ ไอ ซี ตัวนี้มันช็อตอยู่นะครับ ก็คือ MOSFET ตัวนี้มันช็อตอยู่ มันเสียเท่านั้นเองนะครับ ก็ไฟก็จะเข้าที่ในส่วนนี้ในส่วนนี้นะครับ อันนี้คือขาด้านนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าขาไหนเป็นขาหนึ่งนะ พอเข้าเสร็จนะครับ เขาก็จะออกมาด้านนี้นะครับ ออกมาสองขาด้านนี้นะครับ สองขาด้านนี้จะต่อถึงกัน แล้วก็ตัว MOSFET เนี่ยขา gate นะครับ ขา gate จะอยู่ที่ขานี้ ขาด้านนี้ขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งตรงนี้ ก็ทำงานเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าจะมีทรานซิสเตอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะรับคำสั่งมาจาก เอ็ม ซี ยู นะครับ เนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับ วัดวัดที่ตรงนี้ มันจะได้ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก คือเขาทำงานครับ ถ้าวัดเทียบ ground ที่ขา base ตรงนี้ได้ ศูนย์จุดหก เขาทำงานแล้ว เขาจะสั่งทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะสั่งให้ MOSFET ตัวนี้ทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ถอด ไอ ซี ตัวนี้ออกแล้วหาตัวอื่นใส่แทนดูนะครับ หรือไม่ก็ถ้าต่อตรงก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะหา MOSFET มาลองดูก่อนนะครับ อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้เนาะ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ถอด ไอ ซี ออกเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็ไปหาได้สองตัวนะครับ สองแบบนะ ก็ต่อสายไว้เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็มีแบบนี้กับแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองวัดก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างที่ผมคาดการไว้ไหมนะครับ ก็คือว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนี้เขาจะต่อ เขาจะต่อเป็นไฟ ไฟเอาท์พุตออกมาด้านนี้นะครับ มาด้านนี้นะ มาที่ T-con นะครับ เนี่ยครับ ตามนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าขาซอสขา drain นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนอีกขาหนึ่งเล็กๆตรงนี้ก็จะเป็นไฟเข้าครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นไฟเข้า เนี่ยไฟเข้า ส่วนอีกขาหนึ่งตรงนี้นะครับ ขาหนึ่งตรงนี้จะเป็นไฟ ไฟ control มานะครับ ก็คืออ่าสัญญาณเปิดมา เปิดจาก gate นะครับ ก็ต่อไอต่อ R ต่ออะไรผ่านมาตรงนี้ แล้วก็มา มาถึงทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขา base อยู่ตรงนี้นะครับ ขา base ส่งมาจาก เอ็ม ซี ยู ไม่รู้จากจากตัวไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลงกาวไปนะครับ ก็คือถ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงาน MOSFET ตัวนี้ก็ได้รับสัญญาณพันสัญญาณอ่าสัญญาณที่ gate เอาประมาณนี้นะครับ เราเข้าใจอย่างนี้นะครับ ถ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ถูกสั่งมาทำงานปั๊บ ตัวนี้ก็ทำงานต่อ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดวัดไฟกันก่อนนะครับ เช็คเพื่อความแน่ใจก่อนนะครับ ตอนนี้เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จับ ground นะ จับ ground นี้จะมีไฟเข้าจุดเดียวนะครับ ไฟ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง โวลต์นะครับ ก็คือ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟออก ไฟออกแถวนี้ ไฟออกไม่มีนะครับ ไฟออกจะยังไม่มี แล้วไฟสั่งงานล่ะมียังนะครับ ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ อ่า ตัวเล็กตัวนี้นะครับ อ่า มันมีแล้ว มีประมาณ แปดเก้า โวลต์นะครับ มา มาสัญญาณมาที่ขา gate นะครับ ก็มาจากทรานซิสเตอร์ตัวนี้ อันนี้เราวัดเทียบขา base กับขา ground นะครับ มันได้ ศูนย์จุดหก แสดงว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานเรียบร้อยนะครับ ทำแล้วนะครับ เนี่ยสั่งมา ทำมาก็สั่งผ่านไดโอดตัวนี้มา อ่า ประมาณนี้ ตอนนี้เขาพร้อมทำงานแล้วนะครับ เราก็ต่อไฟได้เลยนะครับ อ่ะ ผมปิดก่อนนะครับ ก็ต่อเลยครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำสวยๆนะครับ อันนี้ก็จะเรียงตามขานะครับ gate drain source นะครับ ก็จัดเลยครับ ก็ใส่ตะกั่วเข้าไปนะครับ เอาตรงนี้แหละ ต่อเลยครับ ก็ใส่ตะกั่วเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ เล็กมากนะครับ อันนี้จุดออกนะ โปะโปะตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ขาเบสนะครับ ขาเบส เล็ก เล็กมากๆนะครับ เราก็ ขาไฟเลี้ยง ขาไฟรับนะครับ ขาซอสนะครับ ถ้าผิดขา ถามว่าผิดขาจะเป็นอะไรไหม มันก็ไม่ขยาย ไฟก็ ไฟก็ออกนะครับ ไฟก็ออก แต่อาจจะ จะไม่ขยาย มันเป็นสวิตช์นะครับ มันไม่มี ground ไม่มีอะไร อันนี้มันเป็น เป็นสวิตช์เท่านั้นนะครับ อ่า ผมเอาไฟเข้าขาซอสนะครับ อันนี้ไฟออกนะครับ อ่า อันนี้สัญญาณที่ gate นะครับ ขา gate นะตัวนี้ ถ้าผิดที่ขา gate มันก็ไม่โดนสั่งครับ อ่ะ เอาแปะๆไว้ก่อน อันนี้ไฟออก ไฟออกผมยังไม่ต่อนะครับ ผมก็จะต่อใส่หลอดแล้วกันนะครับ อ่ะ เปิดครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เปิดเรียบร้อยนะครับ เปิดแล้วนะครับ ไฟติดนะ อ่า เปิดแล้วไฟติด ตัวนี้ร้อนไหม ตัวนี้ไม่ร้อนนะครับ อ่า มันอาจจะกินกระแสไม่มากก็เลยไม่ร้อน ไฟที่ติดก็คือไฟที่จะไปเลี้ยง t-con นะครับ อ่า ติดเรียบร้อยนะ ตอนนี้วัดไฟดูครับว่าได้กี่โวลต์ บวกอยู่ตรงนี้ ลบอยู่ตรงนี้นะครับ ได้ สิบเอ็ด โวลต์ครับ ก็โอเคใช้ได้ครับ ไฟที่ t-con น่าจะมีนะครับ น่าจะมีไปที่เลี้ยง t-con สิบเอ็ด สิบเอ็ด โวลต์นะครับ น่าจะได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองต่อ t-con เข้าไปนะครับ อ่ะ ปิดไฟก่อน โอเคครับ ต่อ t-con เรียบร้อยนะครับ ก็จะอันนี้ผมเอาน้ำเงินเข้า t-con นะครับ ไฟออกเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วก็วิ่งมาที่ t-con t-con ก็เป็นตัวที่ที่เสียนะครับ ตอนนี้ผมผมซ่อมผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็โยกอะไหล่มานะครับ ตัวที่เพื่อนสมาชิกเขาซื้อมาเนี่ย เขาบอกว่าช่วยเอาเอาจากตัวตัวซื้อใหม่เนี่ยเอาไปใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็ถอดทั้ง ทั้งฟิวส์ทั้งอะไรเรียบร้อยนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะ แต่ทำให้เก่าไปแล้ว อันนี้ตัวเก่านะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ถ้าได้นะครับ ถ้าได้ไฟตรงนี้ก็ต้องมานะครับ แล้วก็จุด วี ที เอช ตรงนี้ วี ที เอช นะครับ ตรงนี้ต้องได้ประมาณ ยี่สิบแปด โวลต์ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดเรียบร้อยนะครับ อ่า เปิดเรียบร้อยละ วัดไฟครับคราวนี้ วัดไฟดู ปึ๊ด สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด โวลต์นะครับ ก็ต่ำๆอยู่เนาะ แต่ว่า วี ที เอช จะออกไหมนะครับ อ่า วี ที เอช ออก ยี่สิบแปด ครับ ก็ใช้ได้นะครับ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจริงๆมันไฟมันน่าจะได้ประมาณสัก สิบสอง โวลต์ครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันต่ำจัง อาจจะเป็นเพราะ ตัว อ่า ตรงนี้ได้ตั้ง สิบห้า อ่า สิบห้า นี่ไม่เป็นไฟ เอ วี ดี ดี นะครับ มันก็อัพขึ้นอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหานะครับ สิบเอ็ด โวลต์ จริงๆอาจจะได้สัก สิบสอง โวลต์ครับ เดี๋ยวผมอาจจะ หา MOSFET อีกตัวอื่นมาใส่ลองดูครับ มาใส่ลองดู มันมี MOSFET อีก อีกตัวหนึ่งที่เป็นอย่างนี้ มันเป็นเหล็กนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมเอา MOSFET ตัวนี้มาเปลี่ยนดูครับ ว่ามันจะ มันจะอัพขึ้นได้ไหมนะครับ ถ้าได้ก็อาจจะใช้ตัวนี้นะครับ โอเคครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับ ไม่ต่างกันครับ แสดงว่าเขาได้เท่านี้จริงๆ ก็ไฟเข้า สิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ด โวลต์ ต่ำกว่าเมื่อกี้อีก แต่ไฟ วี จี เอช ทำงานนะครับ วี จี เอช ทำงาน ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสาม ก็โอเค เรียบร้อยครับ ถือว่าเราวิเคราะห์ได้ถูกทางนะครับ ก็เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้นะครับ เหตุผลที่ใช้ตัวนี้ เดี๋ยวจะแปะที่ปริ้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีการแปะที่ปริ้น ถ้าใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นโลหะข้างหลัง มันก็วางไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันไม่ต้องมีโลหะนะครับ เราก็แปะกาวตรงนี้ได้เลย อาจจะแปะกาวตรงนี้แล้วก็ต่อสาย ต่อสายได้เลยครับ ต่อสายใส่อย่างนี้เลย อาจจะง่ายกว่า เนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ผมว่าจะเอาแบบนี้ขูดขูดที่ปิ้นแล้วก็แปะลงไปเลย แล้วก็ต่อสายลากใส่ลากใส่อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องใช้ฝีมือดูหน่อยครับ ถ้าไม่ได้ก็คงต้องลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่สำเร็จกันนะครับ มาชมผลงานครับ หลังจากที่พยายามต่ออยู่ตั้งนานนะครับ ความสวยงามก็อย่างที่เห็นนะครับ สุดที่จะบรรยายเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้ลักษณะแปะปิ้นนะครับ ตรงกลางนี่จะเป็นขาเดนนะครับ ก็ขูดขูดกับกับปิ้นทางออกตรงนี้แปะลงไปเลยนะครับ พยายามใช้สายให้น้อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะ คิดว่ามันสวยที่สุดก็เท่านี้แหละครับ ก็ตรงนี้ตรงนี้เป็นขาขาไฟเข้านะครับ ก็จะเป็นขาซอสนะ ขาไฟเข้า อันนี้เป็นขาเกตนะครับ ขาเกตมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ออกขากลางนี่เลย ออกนี่ก็แปะปิ้นออกไปเลยครับ ก็เดี๋ยววัดไฟดูครับ คราวนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับ อลองดูนะ เปิดเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมต่อ T-con เรียบร้อยแล้วนะครับ วัดไฟขาเข้านะครับ ขาเข้าตรงนี้ ไฟขาเข้า สิบเอ็ดจุดแปดเก้า นะครับ ขาออกนะครับ ขาออกก็ สิบเอ็ดจุดสองสี่ ก็โอเคครับ สิบเอ็ด โวลต์ขึ้นไปก็ใช้ได้นะครับ ขาเกตครับ ขาเกตก็ สิบเอ็ด โวลต์ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะใช้ได้เนาะ จากนั้นเรามาวัดที่ T-con ครับ คราวนี้ T-con ด้านนี้นะ น่าจะทำงานแล้วล่ะครับ ตัว T-con นะครับ ผมก็จับกราวตรงนี้เลย อันนี้ วี จี เอช นะครับ วี จี เอช นะ นี่จับกราวลงไปนะครับ ก็ ยี่สิบแปด โวลต์ครับ ใช้ได้นะครับ วัด วี จี เอช ก็น่าจะพอนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ ก็มาสรุปตบท้ายกันอีกสักครั้งนะครับ ก็อาการนี้นะครับ ทีวีเครื่องนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือตัว T-con นี่ช็อตนะครับ ตัว T-con ช็อตก็คือ capacitor ตัวนี้ช็อตนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปออกไป ก็มีเพื่อนๆให้ความสนใจยอดดูหลักหมื่นเลยนะครับ ชั่วเวลาแป๊บเดียวนะครับ ผมก็ดีใจมากเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมต่างๆนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ คลิปนั้นก็หาวิธีการนะครับ ก็ใช้เทคนิควิธีการใช้แหล่งจ่ายไฟกระแทกเข้าไปนะครับ หรือว่าเราใช้มิเตอร์ มิเตอร์เข็มหรือมิเตอร์ปิดๆก็ได้นะครับ ไอตัวดิจิตอลปิดๆเราก็วัดได้นะครับ ก็เลยสาธิตว่าถ้าใช้แหล่งจ่ายไฟเข้าไปนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็โอเค ก็ทรานซิสเตอร์ตัว capacitor ชุดนี้ตัวนี้ช็อตไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่แต่ว่าผมก็ถอดเอาอะไรอะไรต่างๆเนี่ยมาใส่ตัวเก่าเรียบร้อยนะครับ ก็เจ้าของเขาก็เอากลับไปนะครับ เอากลับไปเรียบร้อย กลับไปเสร็จก็ไปต่อใช้งานนะครับ พอต่อใช้เสร็จไฟมันก็ drop ลง ก็เหลืออยู่ไม่กี่ ไม่กี่ไม่กี่โวลต์นะครับ ก็อยู่ประมาณ แปดเก้า โวลต์นะครับ ไฟมันก็ drop ลง เจ้าของก็เลยว่าไปซื้อ T-con มา พอซื้อมาเสร็จมาใส่มันก็ไม่ได้ ผมก็เลยว่าให้ลองตรวจสอบที่ตัวตัวเมนบอร์ดดูนะครับ ว่าตอนแรกผมก็ ใจใจที่เมนบอร์ดแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร เพราะว่าเจ้าของบอกว่าไอ้ตัว T-con นี่มันราคาไม่เท่าไหร่นะครับ ก็หาง่ายดู ก็เลย ก็เลยได้ที่สุดแล้วก็ได้ส่งมาซ่อมนะครับ พอส่งมาซ่อมนี่ก็คือ ไอ ซี ตัวเล็ก หก ขา มันก็ช็อตไป ผมดูในวงจรต่างๆนะครับ ก็น่าจะเป็น สวิตช์นะครับ เป็น power MOSFET เป็น MOSFET เล็กๆตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำหน้าที่ทั้งสวิตช์ทั้งขยายกระแสแรงดันตรงนี้นะครับ ก็มี power up ขึ้นหน่อยๆนะครับ ให้มันกระแสพอนะครับ ถ้าต่อตรงๆเลยนี่อาจจะมีปัญหานะครับ อาจจะมีปัญหาไฟอาจจะไม่พอหรืออาจจะเป็นโหลดในส่วนอื่นนะครับ ก็เลยต้องใส่ผ่าน MOSFET up ขึ้นอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัว T-con นี่ต้องมีไฟอยู่สักประมาณสัก สิบเอ็ด โวลต์ขึ้นไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ในส่วนหลักการอธิบายการการทำงานวงจรต่างๆนี่ถ้าผิดพลาดประการใด ถ้าผมเข้าใจสับสนนะครับ ระหว่าง P channel N channel ต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็เปิดดูได้นะครับ เปิดดูได้ แล้วก็ค้นหาเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ชำนาญไม่ได้คล่องในเรื่องของวงจรอะไรมากมายนัก ก็คลิปไหนที่ซ่อมได้ทำได้ก็มามาบอกเล่า เก้าสิบ ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็ถ้าตรงไหนที่มันผิดพลาดประการใดก็ติชมกันด้วยความสร้างสรรค์นะครับ ก็มีเขียนบอกอะไรต่างๆนานานะครับสำหรับผู้ที่รู้ก็อธิบายกันอย่างสร้างสรรค์นะครับ ก็ต้องขอความกรุณานิดนึงนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวผมเองนี่บางครั้งผมก็ไม่ได้รู้สักทุกเรื่อง บางทีก็ เข้าใจผิดนะครับ นึกว่าตัวเองเข้าใจถูก แต่ว่าก็เข้าใจผิดนะครับ ที่ทำคลิปทำอะไรต่างๆมาก็เพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ สิ่งไหนที่เราเข้าใจคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดไปเลยเนี่ยก็อธิบายกันมานะครับ ก็ใช้ภาษาใช้คำพูดอะไรต่างๆให้มันสุภาพนะครับ ทั้งทั้ง ทุกคนนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ให้กำลังใจนะครับ จะผิดจะถูกยังไงก็ ก็ผมก็น้อมรับไว้นะครับ แล้วก็จะพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัวไหนมีงานดีๆนะครับ มีสาระดีๆ ก็จะนำเสนอเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ